กำลัง อยู่ในทางการเดินทางไป outing นะครับทริปแรก ของเสือใช่ไหมหลังโควิดป่ะทริปแรกเราเลยป่ะ
ใช่พี่
ไม่ได้มาด้วยกันเลยนะครับทริปนี้มาหมดทีมนะครับเพียบคิดว่าคืนนี้เละไหมเป็ด
ไม่รู้พี่
เดานะครับคิดว่าคืนนี้น่าจะเละอยู่
แต่ผมไม่เคยเละนะ
เราตัวแรกเลย
อยู่บนเส้นทางที่กำลังจะตามไปที่หัวหินนะครับเขาไปถึงกันหมดแล้วนะครับตอนนี้มีผมเป็นคนสุดท้ายเพราะว่าติดคอนเสิร์ตตอนนี้ก็ฝนกำลังตกเลยนะครับโอ้ เดี๋ยวดูว่าจะตามไปทันหรือเปล่า ระหว่างทางก็ค่อนข้างเร่งนิดนึงนะครับผมก็เลยนี่ CP บะหมี่คั่วไก่นะครับวอกหอมกลิ่นคั่วกระทะอีกอันหนึ่งที่ซื้อมาครับนี่ CP ข้าวผัดหมูแดงวอกหอมกลิ่นคั่วกระทะอันนี้ก็อยากกินเหมือนกันแต่มีคนนี้บอกว่าขอได้ไหม เดี๋ยวเก็บไว้ให้ ปึ๊บ เรามาดูหน้าตาก่อนหน้าตาเป็นไงบ้างนี่ หน้าตา
อุ้ยน่ากินมากเลยโอ้กลิ่น
โอ้กลิ่นแบบ
ทะลุแมสมาก
กลิ่นทำลายล้างมาก เป็น เหนียวนุ่มปรุงรสดีมากครับไก่ก็นุ่มครับไข่เหมือนแบบทอดมาให้นิดนึงอ่ะ มีสีน้ำตาล
ตอนนี้อีกกี่นาทีถึงครับ
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงเลยเหรอ เอาจริงๆก็ตรงๆเลยสาย โอ้ยหอมแต่จากที่ ดูในกรุ๊ปอะวันนี้ก็ น่าจะชิลกันนะไม่ได้แบบเร่งขนาดนั้นนะ
ไม่เร่งค่ะไม่เร่งก็
ใช่ไหม
ขับไปปลอดภัยจะขับรถช้า
ไม่จริงไม่เชื่อ ก็อยากจะแวะหาอะไรกินนะแต่ว่าอย่าเพิ่งแวะเลย
มีอันนี้ก็ไม่ต้องแวะ
ว่า
เพราะแวะจะยิ่งสายนะคะ
เตรียมจากที่บ้านมาสบาย
อ้าวถึงที่พักเรียบร้อย
เอ๊รอดแล้ว
อะไร
เสียว
ทำไมอ่ะ
โดนบอนไซ
บอนไซ
โอ้โห แล้วคือ
ตั้งแต่เปิดคลิปมาแล้วถอยมาเล่นเลยนะ
ก่อนจะถึงที่พักจะบอกก่อนว่า นานแค่ไหนแล้วที่ออฟฟิศเราไม่ได้รวมตัวกันเยอะขนาดนี้
ก็โควิด3 ปี
อ้าวดูก่อนจะเห็นเป็นแบบโหต้นไม้มาปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยบ้านเพียบเลย
บ้านใหญ่
แต่ตรงกลางนี่คือเหมือนบ้านเขาเรียกว่าห้องนั่งเล่นตรงกลางซึ่งจะมีข้างหลังเนี่ยเป็นโต๊ะพูนะฮะขณะนี้เป็นการต่อสู้กันระหว่าง คำแรกของผู้ช่วยของคุณนะครับ ซัดกับใครอยู่ซัดกับใคร
อ๋อผู้ช่วยพี่เอสซัดกับผู้ช่วยพี่คัท
เป็นการต่อสู้กันของผู้ใช้ stand
ต้องบอกความสามารถพิเศษ stand ผมก่อนความสามารถพิเศษของ stand ผมเนี่ยเป็นยางยืดเวลาได้รับ damage ทางกายภาพนี่จะสะท้อนได้
เหมือนลูฟี่เหรอ ส่วน stand ของผมเป็น stand ที่ไม่สามารถควบคุมได้
มึงอะเป็น stand
อันนี้ผมเรียกว่าภูแห้งได้ไหม
ทำไมครับ
ข้างนอกคือภูเปียก
อ๋ออันนั้นภูสะไง
กูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
มึงบอกมึงกินไป2 กล่องแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มัน3 ชั่วโมงแล้วไงกว่าจะมาแล้วฝนตกกว่าจะแบบแวะเข้าห้องน้ำมาขออีกสักกล่องไม่ไหวแล้วตอนนี้จริงๆ
อ๋อ
คือมีอีกไหมอ่ะ
ใจเย็นตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วจะบอกว่าผมชอบมากเลยคือเขาจะมีบ้านแยกทั้งหมด6หลัง1 2 3 4ใหญ่5 6 6หลัง
ส่วนไอเนี้ยเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไงมวยทะเลไงหลายๆท่านที่ไม่รู้ว่ามวยทะเลคืออะไรมวยทะเลคือการต่อยมวยซึ่งอาจจะจริงจังบ้างไม่จริงจังบ้างแต่ว่าคุณต้องขึ้นไปคล่อมอยู่บนคานนี้ซึ่งไอ้คานเนี้ยจะอยู่บนน้ำซึ่งจริงๆจะต่อยกันบนคลองจะต่อยกันอะไรก็ได้
เฮ้ยเคมันถือคอมด้วยว่ะ
เฮ้ยมันถือคอมมา
มันทำงานอ่ะ
สาธิตการใช้สไลเดอร์ให้ดูหน่อยดิ
เอาจริงเหรอพี่
เอาจริงครับ
ตอนนี้เลยฮะ
เชนรักพี่โค้ดเปล่า
รักอยู่แล้วพี่
เคนเปลี่ยนชุดให้พี่หน่อย
ตอนนี้
สาธิตการใช้สไลเดอร์ให้พี่หน่อยนี่
ใครที่กำลังเรียนการแสดงดูไว้นี่คือแววตาของคนที่กำลังลังเลอยู่ เฮ้ยดูห้องได้ไหม
ได้มาดูห้องเคนดูห้องเคนดูห้องเคน
คือไอ้ข้างนอกเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกว่าเออที่นี่ดีแต่ยังไม่เห็นข้างใน
ห้องพี่เคนมึง
อ่ะสำหรับห้องนอนผมให้ว่ากลางๆแล้วกัน
ไม่ได้หรูหราแต่สะอาดสะอ้าน
ก็สะอาดดีเออ
ดี
ห้องน้ำดูหน่อย
พังงาเลยอะ
เฮ้ยไอ้นายจมูกเสียไหมเหรอลุยดิ
กูเข้าไปแล้ว
เอาตอนนี้นะครับทีมงานการสาธิตเราอยู่ด้านบนนะครับแนะนำตัวหน่อยชื่อกับตำแหน่งครับ
ชื่อบอสครับ
ทำอะไรครับ
ทำงานครับ
ทำงานครับเชิญครับ
ชื่อหมอทำงานขอบคุณครับ
เชิญครับ สไลด์ที่นี่ดีจริงๆนะครับ
บอกก่อนว่าสไลด์หลายๆที่บางทีคุณเล่นน่ะตูดคุณร้อนเลยอ่ะเพราะมันไม่ได้มีน้ำนี่
ใช่อันนี้
มันมีน้ำรอง
เขามีระบบน้ำ
มีน้ำ
ถ้าคุณได้เล่นฟีฟ่าออนไลน์4
ครับผมช่วงนี้ทุกคนจะต้องตื่นเต้นกับการ walk out ของเขา
เขาจะเป็นตัว walk out ที่ตอนนี้คนแกะซองเขาลุ้นกันตัวนี้มันคือเขาเรียกว่าเป็นไอคอน
ใช่ครับ กรอบทองสวยงาม
อันดับหนึ่งตอนนี้ได้ตัวนี้คือกรีดวงแตกตัวนั้นคือ
อันดับหนึ่ง number one กรีดครับผม รุดเฮกเดอร์ฟูกุลิตครับ
จริงไหมที่วันที่น้องมาสมัครงานวันแรกคุณเจอหน้าน้องครั้งแรกไม่รู้จักกันมาก่อนเรียกเขาว่าลูกกุลิต
ชอบตรงน้องบอกใช่ครับ
คือผมแบบเดินเข้าไปมองหน้าน้อง รุดกุลิต
ดูไปดูมาลองเอาแมสลงนิดนึงเหมือนรีซอร์
เหมือน
เออว่ะ
อันนี้เหมือนรีซอร์
เหมือนรีซอร์บนกุลิต หน้ารีซอร์หุ่นลูนี่
เฮ้ยต้องติดหนวดหน่อยนึงจะได้เหมือนรุดกุลิต
สรุปน้องชื่ออะไรนะ
รีซอร์
ไม่มีชื่อจริงด้วย
กูเรียกไม่รู้เรียกกูอยากเรียก เดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้คืนนี้สนุกแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วที่เลือกแนทโทษทีแนทกล้องอยู่นี่คุณ
ผมก็นึกว่าคุณจะเดินผมก็เดินเดินเสร็จ
ไม่ทีมงานตอนนี้คือแบบ พี่แนทคืนนี้เราอะ Ten Fight Ten ไหม
Ten Fight Ten
Ten Fight Ten เราสี่คนวันนี้จะเป็นเหมือนโปรโมเตอร์ดอนโค้ดเรียกผมมาดอนโค้ดเราจะเลือกนักมวยของแต่ละคนมาสู้กัน Ten Fight Ten
ทุกคนเลือก Stand มาสู้กัน
หาผู้ชนะคนชนะมีรางวัลให้ด้วย คนละ1 1 1เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูคืนนี้ว่าศึก Ten Fight Ten เราเนี่ยใครเป็นผู้ชนะเฮ้ยต่อยเองเหรอ
ไม่ผมดูอุปกรณ์ที่เขามีให้เฉยๆคือนอกจากนวมแล้วที่มีใส่ตรงนั้นเนี่ยเขามีไม้อันนี้ไว้ให้ตีด้วย คำถามคือมันตีแล้วมันเจ็บหรือเปล่า
อ้าว test เลย test เลย test เลย test ได้ test ได้
ไม่เจ็บ
เฮ้ยแรงๆหน่อยแรงเอาแรงเลยแรงเลย
เอาเหมือนแรงจริงนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาน้องๆตีกันอ่ะพอบอกว่าเฮ้ยสมมุติคนชนะได้
เอาเหมือนแรงจริง
5,000 เอาละผมว่ามันถอดปลายแล้วมันเสียบกันจริงๆ
ลังเลลังเลลังเล
ได้สั่นอยู่เหมือนกันนะไหลสั่นอยู่เหมือนกันนะ
แต่จริงๆอย่างนี้เขาใช้วิธีการแทงกันไหนแทงดิแทง
เดี๋ยวหนึ่งสอง
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม้มันจะหลุดอยู่นะเนี่ย
โอ้โหมันเป็นท่อพี่ แทงเข้ามาจุกเหมือนกันนะ
ลองอีกฝั่งเป็นรู้ไหมอีกฝั่งได้อยู่ไหม
เป็นรูไหม
ไม่มีอ่ะแทงเลยแทงเลยแทงเลย test ดู test ดู
ซิงเกิลต่อไปเป็นไงครับ
ครับผมก็กำลังทำนะครับตอนนี้ส่ง demo มาแล้วนะครับรอฟังได้เลยนะครับเฮ้ยแทงสิพี่
ปึ๊บ
ก็ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าอะไร
เจ็บเหมือนกัน แบ่งเป็นรอบๆไหมรอบแรกใช้อันนี้รอบสองใช้นวม
รอบสามโยนมีดไปตรงกลางตอนนี้ตัดต่อของเราเยอะเกินไป พวกมึงเอามีดไปหนึ่งอันออกจากห้องนั้นมา5 คน
เอาใครดีวะ
เอาเลือกคุณเริ่มเลือกเขาเหรอ
เริ่มมองกันนะ
ผมมาเลือกไปแล้ว gladiator ผมเลยคนนี้ gladiator คู่ใจผมเลยผมปั้นอยู่
ผมขอคนเดียวห้ามเลือกไอ้ไฮได้ไหม
ได้ผมเลือกมาเลยตัวนี้
ไม่คุณเข้าใจใหม่ก่อนคุณอาจจะเข้าใจผิดการเล่นมวยทะเลเนี่ย strength อย่างเดียวไม่พอมันต้องทรงตัวตัวเองดีด้วย
คุณว่าถูก
คุณใหญ่แต่คุณทรงตัวไม่ดีเนี่ยคุณโดนนิดเดียวหรือคุณแค่ตีเขาคุณอาจจะล่วงเอง
เหวี่ยงเงี้ย
ถูกต้อง
ผมเลือกคนที่มี balance ดีสุดผมได้ละไอ้เป็ด
ไอ้เป็ดไอ้เป็ดยิ้มหวานเลย
นี่ไงคู่บุญคุณอ่ะ คุณมีคู่บุญของคุณอยู่อ่ะ
ไอ้นาทีเหรอ
คู่บุญคุณดิ
โอ้หายใจมันยังเหนื่อยเลยทุกวันเนี้ย เสือร้องไห้ครับครั้งที่หนึ่ง
อะไรนะ
เสือร้องไห้ครับ
อ๋อทำไมเป็นครับเพราะว่าสนับสนุนโดย CP ข้าวผัดหมูแดงและบะหมี่คั่วไก่ ฉากหลังอลังการมากพวกคุณเคยดู Street Fighter เปล่าเคยเล่นเปล่า Street Fighter พูลวิลล่าสเตท ไทยแลนด์
อ้าว
อ้าวจะบอกว่าสนับสนุนโดย CP Wok นะครับหอมกลิ่นคั่วกระทะเป็นอาหารพร้อมทานนะครับมีเมนูทั้งหมด3เมนูนะครับคือก๋วยเตี๋ยวคั่วหมูแดงแน่ข้าวผัดหมูแดงและบะหมี่คั่วไก่นี่ระหว่างที่กรรมการเราก็ยังซัดกันไม่หยุดนะครับนี่กติกาก่อนให้ดูก่อนทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะปีนขึ้นไปก่อนนะพอถึงอยู่จุดนี้ปุ๊บจะนับถอยหลัง3 2 1ใส่กันเลยใครตกผิวน้ำก่อนคนนั้นแพ้นะ
สิ่งที่ผมไม่เข้าใจตอนนี้คือ ทำไมเป็นเลขาผม
ซ้อมให้ดูว่าไอ้ปุ่มกล้องได้ไหมเป็นยังไงผมบอกเลยผมแทงกับธมนวันอะ
เอาจริงนะผมเชียร์ครับน้องเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
ธมนวันต่อ แทง2ได้1
เอา เฮ้ย ทำไมคอนเทนต์มันเยอะจังวะ
รอบทดลองนะรอบทดลองก่อนนะ3 2 1 ลุย
เอาหน่อย ฟาดมันฟาดไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูตีขาตีขาโอ้ยขาขาสั่นขา
ให้ความร่วมมือหน่อยน้อง
ฟาดมันฟาดมันฟาดไปเลย
เอาเลยเอาเลย ไอ้ เรียบร้อยไอ้เป็ดชนะ เฮ้ยหน่วยการดีอยู่พี่ให้น้องใครเล่นต่อคุณเลือกมาเจอผมเด็กผมคนนึงเอาใครก่อน3คนเอาเด็กเลือกมา
ผมมีอยู่คนหนึ่งในใจตะกี้เขาได้ โชว์สไลเดอร์มาหนึ่งทีทำให้ผมประทับใจมาก
เฮ้ยจริงเหรอ
ในความทุ่มเทของเขา ผมคิดว่าคนนี้เอาเรื่องอยู่ขอเชิญน้องมอสครับ
ยากนะ น้องเนี่ยเขามีการดีลกันรอบนี้เขาเปลี่ยนเป็นนวมด้วยนะเอาจริงแล้วรอบนี้เป็นนวมละเป็นมวยทะเลละแป๊บนึงแป๊บนึงเราทำงานในตำแหน่งอะไรของออฟฟิศ
Editor ครับ
Editor ถูกไหมไอ้เป็ดทำอะไรของที่นี่
กล้องครับกล้อง
ถามหน่อยอย่างถ่ายงานอะไอ้คนถ่ายงานอะมันมีผลต่อการตัดงานไหม
ไม่มีครับเพราะเขาถ่ายเก่งแล้วครับ
อ๋อ นี่คนสายโชว์มาก่อนต่อยเหรอ
เดี๋ยวเขาจะได้ไม่ต่อยผมไงครับ
อ๋อ อวยเขาแล้วไอ้คนตัดงานอ่ะอุตส่าห์ถ่ายมาแทบตายคนตัดงานตัดดีไหม
ตัดดีอยู่แล้วครับทีมเสือ
ไปอวยกันงั้นต่อยกันดีๆนะอ้าวแล้วก็อย่าต่อยใต้เข็มขัดนะระหว่างต่อยห้ามเผาแฉเพื่อนเรื่องส่วนตัวนะพร้อมนะครับ
ผม
3 2 1 ลุย
เฮ้ย
ไอ้เป็ดตกที่หลังครับไอ้เป็ดชนะ
รอดไปรอดไป
มอสเนี่ยต่อยไม่ได้กะเอาลงนะกะเอาเจ็บกูดูแล้ว
คือตรงต่อยตรงๆเลยนะฮะ
เห็นว่าเอาแขนซ้ายอ่ะเหมือนค้ำไว้กับเสาตรงกลางก่อนเหมือนเพื่อเพิ่มแบบจุดหมุนน่ะเพื่อให้มันแรง
เหวี่ยงแรงขึ้น
สิ่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้บอกน้องๆเงิน
ฮะ
ให้เป็นลื่นให้เป็นเดินมาลื่น
เอาเดี๋ยว
เงินรางวัลสำหรับผู้ชนะล่ะครับ 4,000 อ่ะคนละพันเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยน้อยไปเปล่า
น้อยไปเปล่า
น้อยไป
ผมว่าคนละ 2,500 ไหม
เฮ้ย
10,000 เหรอ 10,000 10,000
อ่ะ10,000ไป10,000เคาะ10,000
ใครชนะ10,000
ตอนนี้โควต้าเหลือที่คุณ2คนแล้วเอาใครคุณเอาใคร
นาทีไปไว้นาที
10,000เว้ย 10,000
นี่คือน้องนาทีนะครับผู้กำกับของพี่เอเจ็ดวิ
อีกคนนึงของฝั่งคุณ
ผมส่งหัวหน้า editor ไปน้องเคน
ยอดดี นี่หน่วยก้านดี
ระหว่างที่นักกีฬาเราขยับเข้าสู่ตำแหน่งพร้อมต่อสู้นะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของ Tiger Cup ครั้งที่1นะครับก็คือ CP Ready Meal Wok Series นะครับอร่อยหอมกลิ่นคั่วกระทะเหมือนเพิ่งเสร็จใหม่ๆจากเตาเขามากับ packaging แบบใหม่ถือง่ายทานสะดวกไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเหมือนอยู่บนรถก็ทานง่าย
ใช่ครับ
ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดคุณไปอังกฤษหรือว่าคุณไปยุโรปเนี่ยมันจะมีพวกร้าน wok ทั้งหลายเขาจะใส่ถ้วยแบบนี้มันเบามือเวลาถือมันจะไม่ร้อนมือเท่าไหร่
เอาละครับตอนนี้ตัดไปพิธีกรภาคสนามของเราครับคุณโคดี้ครับผม
นักมวยของเราพร้อมแล้วนะครับนี่คือรอบรองชนะเลิศนะครับ
ช่วยด้วยครับนักกีฬาบอกว่าเหนื่อยแล้วแค่ขึ้นไปนั่งเฉยๆช่วยด้วย
ยกเดียวนะไปชิง10,000นะชนะเข้าไปชิง10,000นะนับพลังนะครับ3
2
1 ลุยจดจ้องจ้องอยู่ไปกันอย่าไป
ใจเย็นทำหน้าที่มีการสั่นเล็กน้อยครับแต่พยายามทำเกมลุกอยู่ ส่วนทางน้องเคนปักหลักตั้งรับอย่างเดียวครับ มีการทำอะไรกันไม่ได้ครับ กระเถิบเข้าหากันแล้วปะทะกันแล้วแน่นอนจังหวะนี้มีการสกัดมีการสะกิดกันแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห
และผู้ที่เข้าไปชิงกับเป็ดนั่นคือเคน
เฮ้ยเกมนี้นี่คือแพ้ภัยตัวเองเหรอเนี่ยไอคนอยู่เฉยๆแม่งรอดว่ะ
ไม่มันยากไงพี่พอผมพยายามจะบุกพี่เคนไงพอพยายามบุกปุ๊บพอเราบุกปุ๊บเรามองไม่เห็นไงปุ๊บล่วงเลย
เอ้า เปลี่ยนจากลุกไปรับ
ใช่แบบแต่ทีนี้พอรู้ตัวอีกทีนึงคือตอนเนี้ยตัวอย่างนี้แล้วอยู่อย่างนี้แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยอยากจะขึ้นแต่แบบมันลงขึ้นไม่ได้แล้ว
เก่งไหมคู่แข่งเรา
โอ้โหเฮฟวี่เวท
เฮฟวี่เวทเขาเข้าไปชิงกับทางด้านของเป็ดคิดว่าใครชนะ
โอ้โหพี่เป็ดผมอยู่แล้ว
หนักใจไหมเจอคู่แข่งหนักใจไหม
หนักใจ
หนักใจหรือหนักตัว
หนักตัวด้วย
หนักตัวหนักใจด้วยตอนนี้เราคุยถ่วงแล้วนะเขาจะไม่ไหวแล้วนะ พวกคุณ คุณรักการขายมากเลยคุณรู้ตัวเปล่า
ไม่เกี่ยวกับการขายแล้วตอนนี้
มันอร่อยแล้ว
มันอร่อยจริงๆเอ้ามันแต่มันอร่อยจริงนะนี่เขากินกันจริงจังมากนะครับหลายคนไม่เชื่อเพราะฉะนั้นใครดูอยู่อยากลองแบบ3คนนี้นะมีโปรโมชั่นด้วยสำหรับก๋วยเตี๋ยวหมูแดงเหลือเพียง45บาทบะหมี่คั่วไก่2กล่องลดเหลือ88บาทหาซื้อได้ที่ 7-Eleven และข้าวผัดหมูแดงนะครับราคา55บาทไปซื้อได้ที่โลตัสเท่านั้นนะครับตั้งแต่วันนี้นะที่คลิป on ถึง23กันยายน2565ครับโอเคมารอบชิงละเคนพร้อมไหม
พร้อมฮะ
เป็ดพร้อมไหม
พร้อมพี่
10,000นะโอนเข้าบัญชีเลยนะ By CP นะ3 2 1ลุย
รักกันแหละรักกันแหละ
คือจังหวะนี้มันจะยากตรงคนไม่อยากบุ่มบามก่อนตอนนี้รู้แล้วก็เลยพยายามใจเย็นอัดทรงกันอยู่
เสียเปรียบนะออกตัวแล้วเสียเปรียบนะ
เอาละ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 
โอ้ยมันเริ่มหนักว่ะ
เอาละ
น้ำเริ่มแตก
เอาละเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ระยะแรกหมดแล้วระยะแรกหมัด
ให้มันจบเลยกูเหนื่อยแล้ว
เอาเลยเอาเลยใส่เลย
มีการพูดหลอกล่อให้ตายใจครับ
หลอกล่อหลอกล่อ
ใส่ใหญ่แล้วใส่ไม่หยุดครับ เขาใกล้จะล้มแล้วเขาใกล้จะล้มแล้ว เขาใกล้จะล้มแล้วเอาแล้ว ไอ้ไปแล้ว เรียบร้อยแล้วไม่น่ารอดแล้วจะไหวไหมตรงนี้เกมจะพลิกหรือเปล่าแต่ไอ้เป็ดยังไม่หล่นเป็ดของเรายังไม่หล่นยังเหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่ครับ ทางน้องเพชรพยายามแกะครับพยายามแกะให้หล่นครับยังไม่หล่นครับ เป็ดนอกจากเกี่ยวแล้วยังพูดอ้าวโธ่
โอ้
จริงๆแล้วเนี่ยน้องเป็ดอะพยายามทำเกมลุกแต่ว่าพลาดก็เลยเสียการทรงตัวแต่ว่าความใจสู้ของเขาทำให้เขาสู้อยู่ได้อีกนานมาก
ผมบอกเลยว่าเงิน10,000แม่งง้างคนได้ขนาดนี้
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ทำเต็มที่แล้วพี่
คิดว่าแพ้เขาเพราะอะไร
ผมว่าต่างรุ่นกันเกินไป
เคนก็เลยวันนี้เป็นผู้ชนะไปแล้วรับเงินไปทั้งหมด 10,000 บาทโอ้โห นัดไอ้10,000เนี่ยเอานัดไปต่อยหน่อยไหม ตัวแทนเสือต่อยกับน้องหน่อย
ถ้าเอาพี่ไปลงเนี่ยเอาเงินคืนมานะ
ไปนัดเอาหน่อย
ไอ้แค่ยืนบนคานเลยแล้วเตะ
พอไหมรอบนี้เอานวมมาใส่เป็ดเอานวมมาใส่พี่ชายสุดที่รักของเป็ดหน่อย
ในฐานะที่น้องเป็ดเนี่ยชกมา2ไฟแล้วมีคำแนะนำให้มือใหม่ไหม
ตอนนี้ราคาบ่อนของทางด้านของอังกฤษออกแล้วนะครับแนตตี้ตกตั้งแต่บันไดนะครับแทง1ได้11ไม่รวมทุน
หรือแต่
แนตตี้ลงตรงนี้แทง1ได้3นะครับไม่รวมทุนนะครับแนตตี้ไม่ถึงไปแทง1ได้1
เอาจริงๆถ้าผมหล่นตั้งแต่ตรงนี้ก็ตลก
ก็ตลกดีเอาขึ้นดีๆเคนกับพี่แนทจะอ่อนข้อไหมพูดตรงๆเลย
ไม่ฮะ
อันนี้ถือว่ารอบแถมนะนักมวยพร้อมนะ
ผมขอแป๊บนึง ไอ้เคนบอกว่าพี่แนทไม่ถอดแว่นเหรอ เคนมึงจะต่อยหน้ากูเลยเหรอ
โอ้พี่จอยได้ครับแป๊บนึงพี่ดูพี่จอยนิดนึง โอ้โหน่ากังวลน่ากังวล3 2 1ลุย
แต่คอนเทนต์นะพี่นะคอนเทนต์ครับ
For YouTube For YouTube
เฮ้ย
เฮ้ย
กูได้เสียงว่ะ
ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ พี่นัทเดี๋ยวผมแบ่งให้
วินาทีสุดท้ายนะครับน้องเคนตะโกนใส่หูผมว่าเดี๋ยวแบ่งให้ 5,000 เฮ้ยหยอกเล่นหยอกเล่น
ไม่ผมก็หยอกเล่นเหมือนกันฮะ